แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเปิดมาไม่มีเสียงพากย์ไม่ใช่อะไรนะครับผมลืมกดบันทึกเสียงพูดเว้ยนั่นแหละคุณผู้ชมเอาเป็นว่าใน EP นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพากย์ทับเอาทีหลังไปละกันคือกว่าที่ผมจะรู้ตัวอีกทีว่าลืมกดบันทึกเสียงเนี่ยก็ปาไปท้ายคลิปนู่นแหละแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับว่า EP นี้เนี่ยผมทำอะไรไปบ้างเริ่มจากเปิดคลิปมาเนี่ยผมพยายามจะแนะนำว่าหลังจากที่หายไปนานมีอะไรอัปเดตไปบ้างในโลก Minecraft ของเรา คุณผู้ชมเห็นตัวอักษรหน้าบ้านเปล่าครับมันคือศิลปะนะฮะและนอกจากนั้นก็ยังมีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเต็มไปหมดเลยเอาเป็นว่าก็ดูเอาเองแล้วกันว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างแล้วระหว่างที่ผมกำลังพาทุกคนไปดูนวัตกรรมอยู่เนี่ยครับจู่ๆก็มีไอ้ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งมัน เดินลงไปในหลุมครับนั่นแหละตามสภาพเลยอ๋อแล้วผมยังไม่ได้เล่าเลยเว้ยว่าไอไดโนเสาร์จมูกแหลมตัวนี้มันมาอยู่ในหลุมนี้ได้ยังไงคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ผมกำลัง AFK อยู่เว้ยอยู่ดีๆก็มีไอตัวเวนตะไลเนี่ยมันเดินลงไปในหลุมแล้วก็นั่นแหละครับทั้งโดโด้แล้วก็พาราซอโรโลฟัสตายเกลี้ยงเลยเอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็เหลือสัตว์เลี้ยงอยู่แค่2ตัวครับก็คือไอ้สมศักดิ์กับ ไอ้ตัวพาราเซตามอลอีกตัวหนึ่งนี่ยังไม่นับอัลเบอร์โตซอรัสเหมือนเขานู่นนะครับดูชิบหายเลยตัวนั้นเอาเป็นว่าพาราซอโรโลฟัสตัวนี้เนี่ยผมจะตั้งชื่อมันว่าสรเพชรละกันเป็นไงสมศักดิ์กับสรเพชรชื่อแต่ละชื่อโคตรโบราณเลยก็ทำได้ไงเราอยู่ในโลกโบราณก็ต้องตั้งชื่อโบราณเข้าไว้แล้วหลังจากนั้นผมก็ลองวิเคราะห์ดูแหละครับแล้วก็คิดที่จะจัดการไอไดโนเสาร์หน้ายาวที่อยู่ในหลุมนี้เว้ยนั่นจึงทำให้ผมเนี่ยทำการขุดลงไปนะครับเพื่อที่จะหวังว่าจะโจมตีมันบริเวณหัวแม่ตีนเหมือนกับที่เคยทำมาแล้วอ่ะแต่ผลปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเอาไว้ครับไอ้เจ้าไดโนเสาร์บาริโอนิกตัวนี้เนี่ยแม่งตีทะลุบล็อกได้แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยเกือบไปคุยกับพระอิศวรกันเลยทีเดียวผมจึงเปลี่ยนแผนใหม่ครับโดยการให้เจ้าสมศักดิ์เนี่ยครับเป็นคนไปแทงไดโนเสาร์นะครับนะซึ่งในจังหวะที่ผมจะปาหอกใส่มันเนี่ยไม่รู้เวทมนต์ตำราอะไรนะครับนะแม่งหอกพุ่งทะลุตัวมันเฉยเลยแล้วผมก็เสี่ยงชีวิตลงไปตีหัวแม่ตีนมันอีกรอบหนึ่งครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้เจ้าสมศักดิ์เนี่ยไปขวิดเจ้านักล่าตัวนี้ ซึ่งก็สำเร็จครับสมศักดิ์เนี่ยพุ่งเข้าใส่บาริโอนิกนะครับนะแล้วก็ทำการตบมันจนที่เบ้งเต้งตึงในที่สุดมันตายนั่นแหละภาษาใต้ก็เรียกที่เบ้งเต้งตึงหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการสำรวจร่องรอยนะครับว่าไอไดโนเสาร์ปากยาวตัวนี้มันทำอะไรไปบ้างซึ่งก็อย่างที่เห็นครับไม่เหลือขี้แมวอะไรเลยตายเกลี้ยงเลยครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้นำลูกไดโนเสาร์ตัวหนึ่งครับไปไว้ในหลุมนี้แทนไดโนเสาร์ตัวที่แล้วครับซึ่งทันทีทันใดที่เจ้าตัวน้อยมันเดินลงไปในหลุมเนี่ยมันก็ตัวใหญ่ขึ้นมาในพริบตาเลยครับกินนมยี่ห้ออะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าต่อจากนี้ผมจะเรียกคอยาวตัวนี้ว่ายืนยงแล้วกันตัวมันสูงเนี่ยมันยืนแล้วมันสูงมันยืนยง สมศักดิ์สรเพชรยืนยง เอาเป็นว่าไปผวนกันเอาเอง เราออกนอกเรื่องกันมาจะ 5 นาทีและเดี๋ยวเราอธิบายแผนการดีกว่าว่าคลิปนี้ผมทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากตอนแรกเนี่ยผมวางแผนว่าเราจะลงไปสำรวจใต้เหมืองครับ เพราะว่าตัวผมตอนนี้คือจนเหล็กแบบจนโคตรโคตรจนนะคุณผู้ชม แล้วด้วยความที่มันเป็นโลกไดโนเสาร์เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีชุดเกราะหรือว่าอุปกรณ์ดีๆใช้แล้วก็เราก็คงเป็นเหยื่อให้กับนักล่าเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละครับ
เนี่ยแม่งไปนู่นเลยไอ้เหี้ยก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูเนี่ยมึงก็โง่ไอ้เหี้ย
ในยามค่ำคืนที่ฟ้าฝนคะนอง ชนเผ่าโบราณก็ได้ย่างกรายเข้ามาใกล้กับตัวบ้าน
สวัสดีครับ
ก่อนที่ผมนั้นจะถูกจู่โจมด้วยชนเผ่าทิก้ามันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งผมเนี่ยก็โดนตืบแล้วก็ตายไปหนึ่งรอบกันเลยทีเดียวคิดดูมันโหดขนาดไหน แต่ก็โชคดีครับที่ได้เจ้าสมศักดิ์มาช่วยเอาไว้ได้ ไม่งั้นคงได้เดทอีกรอบแน่นอน ในคืนนี้เองครับ ผมเนี่ยก็คิดที่จะไม่ยอมให้พวกชนเผ่าโบราณพวกนี้มันเหนือกว่าผมแล้วก็มาทำลายความสงบสุขของผมอีกแน่นอนครับ ผมจึงตัดสินใจที่จะลงเหมืองแม่งคืนนั้นเลย ตอนแรกก็ไม่เจออะไรเลย นอกจากหินแล้วก็เหล็กโง่ๆ 2-3 ก้อน แต่พอขุดไปขุดมาเนี่ยก็เจอพวกแบบ lapis อะไรพวกเนี้ย ซึ่งในตอนนั้นก็มีหวังที่จะได้เจอกับ diamond แหละครับ ผมเนี่ยได้ขุดทะลุลงไปยังชั้น Y-13 ครับซึ่งเท่าที่เคยรู้มาว่ามันมี diamond เยอะ อันที่จริงอันนี้มันเวอร์ชัน 1.18 แล้วครับ ผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะ ส่วนใครที่รู้ก็คอมเมนต์ให้หน่อยละกันนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยจะได้มีโอกาสไปผจญภัยกันแบบเร็วๆหน่อย นี่ฟาร์มมาจะ 10 EP แล้วยังไม่ถึงไหนเลย ก็ทำไงได้อะครับ โลกไดโนเสาร์นี่มันอยู่ยากจริงๆเว้ย หลังจากที่ผมเห็นว่าขุดไปตั้งนานมันไม่เจออะไรเลย ผมก็เลยกลับขึ้นมาเพื่อเอาเหล็กที่ได้เนี่ยมาย่างครับ ก็เรียกว่าเผาไม่ใช่ย่าง ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ น้อยไหมก็น้อย จะเยอะก็เยอะเอาเป็นว่ามันน้อยนั่นแหละ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแผนครับ โดยการไปตะลุย dungeon เหมืองลึกๆแทนไอที่มันอยู่ใต้บ้านนั่นแหละ ซึ่งก็ต้องขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่า นี่เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะดีสุดๆไปเลยอ๋อแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมชอบน้ำในถ้ำมากเลยครับ รู้สึกว่า shader นี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับหลังจากนั้นผมก็ได้เดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดีเลยเพราะว่าเจอเหล็กแล้วก็แร่อีกเยอะโคตรๆเลย แต่คือผมไม่น่าพลาดเลยเว้ย คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทำไมอ่ะถ้าไม่รู้เดี๋ยวดูต่อไปครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ก็ผมเห็นว่ามันมีน้ำอ่ะก็นึกว่าน้ำมันจะโดดลงไปแล้วไม่ตายคือแบบ โอ้ พลาดไปนิดเดียวเอง เอาเป็นว่าต่อจากนี้ผมจะเล่าแบบรวบรัดละกันนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เริ่มจากผมเจอไดโนเสาร์ประหลาดตัวหนึ่งครับ ที่ตาของมันเนี่ยเรืองแสงได้ด้วยครับไม่ใช่ตามันบริเวณตรงหูมันอะหูมันเรืองแสงได้ด้วยอะคุณผู้ชมดูดิ นึกถึงเกมล่าแย้กันเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวผมจะมารู้ทีหลังว่าไอไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยมันโคตรจะโหดเลยทีเดียวครับอ๋อแล้วผมก็เจอมนุษย์ถ้ำด้วยครับ ไม่รู้มันลงมาอยู่ในนี้ได้ไง เหวลึกขนาดนี้นี่มีมนุษย์ถ้ำสุดยอดไปเลยไหมครับ แล้วในระหว่างที่ตัวผมนั้นกำลังขุดแร่อยู่เนี่ยครับ ผมเนี่ยก็พบว่ามันมีแร่แบบเยอะมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กทองแดง gold iron แล้วก็ redstone อะไรพวกเนี้ย แล้วผมก็เจอเข้ากับ diamond ด้วยแหละครับ บอกเลยว่าแจ่มสุดๆเลย ซึ่งผมก็มานั่งปลูกต้นไม้อยู่ในถ้ำด้วยครับ ถามว่าจะปลูกทำไมทำเพื่ออะไร
ใครมาทำนี้ให้ดูไอ้เหี้ยทำเพื่ออะไร
คือมันไม้หมดอ่ะคุณผู้ชม จะทำท็อตก็ไม่ได้ จะมาไม้มันหมด แต่โชคดีที่ว่าผมเนี่ยพกดินกับต้นอ่อนของต้นไม้ขาวมาด้วยครับ ซึ่งก็ทำการปลูกมันใต้โลกเลยนี่แหละครับ แล้วหลังจากนี้แหละครับที่ผมได้รู้ถึงพิษสงของไดโนเสาร์เรืองแสงตัวนั้นครับ นี่แค่ตัวเดียวนี่ทำเกือบตายกันเลยทีเดียวก็น่ากลัวดูดิ แต่ยังโชคดีนะที่เลือดของมันเนี่ยน้อยครับ แล้วหลังจากที่ผมขุดแร่จนพอใจแล้วเนี่ย ผมก็ได้ปีนกลับมาจัดของที่บ้านนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมครับหลังจากที่กลับมาเนี่ยก็คือ pickaxe diamond นั่นเองครับ คือแผนผมเนี่ยเป็นงี้เว้ย ตอนแรกเนี่ยเอาที่ขุด diamond เนี่ยไป enchant ครับ หมายถึงเอา diamond เนี่ยไปขุด obsidian เว้ย แล้วก็มาทำที่ enchant ซึ่งผมก็ลืมไปนะครับว่าเราต้องใช้ diamond อีกในการทำที่ enchant นั่นเอง เอาเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ตัดสินใจที่จะออกไปสำรวจด้านซ้ายของบ้านครับ ที่มันเป็นกระต๊อบเก่าของเรานั่นแหละครับ เรายังไม่เดินไปถึงแบบฟากนู้นเลยอ่ะ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งครับที่หน้าตาโคตรจะประหลาดเลยแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมันครับ แต่จู่ๆครับ ผมก็โดนไอ้ชนเผ่าเวตาไลนั่นแหละครับ บุกมาโจมตีผมอีกแล้วเว้ย คือโดนตีจนตายเลยคุณผู้ชม แล้วพอเกิดใหม่ก็โดนทีเรียกจากไหนก็ไม่รู้ครับ ไล่กัด กว่าจะหนีมันมาได้นี่ตายไปกี่รอบก็ไม่รู้ครับ ซึ่งปรากฏว่าจากการที่ผมโดนฆ่าเนี่ยทำให้ของเนี่ยมันกระเด็นหายไปด้วยครับ ไม่รู้มันหายไปไหน แล้วพอหลังจากที่ผมกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ทำการจัดแจงอุดรูที่ผมขุดเอาไว้ครับ แล้วก็ต่อเติมบ้านนิดๆหน่อยๆจนออกมาดูดีนิดหนึ่ง ระหว่างนี้ก็มีทะเลาะกับชนเผ่ากินคนบ้างเล็กน้อยครับ จนในที่สุดกรอบบ้านอันแสนปลอดภัยของผมก็ถูกสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แค่กรอบอะครับคุณผู้ชม
เอาล่ะสมศักดิ์ลูกพ่อ ตอนนี้อาหารพ่อกำลังจะหมดแล้วสนใจมาเป็นอาหารให้พ่อหน่อยไหมลูก
แล้วก็นั่นแหละครับ
มากแต่ใจว่า
กว่าผมจะรู้ตัวอีกทีก็
ผมจะไม่ฆ่าไดโนเสาร์ของตัวเอง
คลิปใกล้จะจบแล้วอ่ะ ใครที่อยากให้ผมมาพากย์ย้อนหลังแทนการพากย์สดเนี่ย ก็สามารถมาเม้นกันได้ใต้คลิปเลยครับ ส่วนคลิปนี้เอาเป็นว่าใครชอบก็กดไลค์ด้วยละกัน เดี๋ยวแต่ยังไม่จบเว้ย เรื่องราวของผมเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ หลังจากที่ผมรู้ตัวว่าผมเนี่ยลืมกดอัดไมค์นะครับ ผมก็ได้ออกไปเปลี่ยน mod นิดหน่อยนะครับนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหงาซะเหลือเกินเวลาที่ไม่มี creeper เนี่ย คือผมอยากหาเรื่องนะครับนะ ผมเนี่ยได้ทำการเอา mod Paleocraft ออกครับ ซึ่งเป็น mod ไดโนเสาร์ตัวเก่าของผมนั่นเอง แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ mod ไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่โหดกว่าเดิม ถึงจะมีไดโนเสาร์น้อยกว่า Paleocraft แต่มันแบบ บอกเลยว่าโหดแน่นอน mod นี้ แล้วหลังจากที่ผมเนี่ยได้ออกไปเปลี่ยน mod ไดโนเสาร์เนี่ยครับผมก็ได้กลับเข้ามาแล้วก็เตรียมของเพื่อที่จะออกสำรวจบริเวณบ้านครับซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆแล้วก็ภาพเนี่ยมันจะสวยขึ้นแบบ10 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยดูดิแล้วผมก็แวะตบชนเผ่ากับไดโนเสาร์ในหลุมแล้วก็กลับมาจัดเตรียมของอีกรอบหนึ่งอ๋อแล้วผมลืมบอกไปผมเนี่ยลง mod ปืนเข้ามาไล่ยิงไดโนเสาร์ด้วยครับบอกเลยว่ามันแน่นอนซีรีส์นี้เสร็จแล้วผมเนี่ยก็ออกเดินทางมาดูบริเวณแถวบ้านครับว่ามีอะไรเป็นพิเศษบ้างซึ่งก็ได้เจอเข้ากับไดโนเสาร์ใหม่ๆจาก mod ใหม่ๆครับแล้วก็จากการที่ผมลบ mod Paleocraft ออกเนี่ยมันทำให้เจ้าอัลเบอร์โตซอรัสที่อยู่กันมาตั้งแต่ EP นู่นก็ได้หายไปเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยหาไดโนเสาร์ตัวใหม่มาเลี้ยงแทนละกันจนเวลาผ่านไปครับท้องฟ้ามันก็เริ่มมืดลงครับซึ่งจากการที่ผมออกไปเดินม่องๆอยู่แถวบ้านเนี่ยมันไม่มีขี้แมวอะไรเลยนอกจากไดโนเสาร์ตัวเดิมๆแล้วก็มีตัวใหม่บ้าง 2-3 ตัวครับและจากการออกสำรวจในครั้งนี้ครับมันทำให้ผมรู้ว่าบริเวณที่ผมตั้งบ้านอยู่เนี่ยครับมันเป็นเกาะโง่ๆเกาะหนึ่งครับคือพอเดินครบรอบบริเวณหมู่บ้านไปแล้วเนี่ยครับมันก็ไม่มีอะไรเลยผมก็เลยกลับมานอนที่บ้านแบบเซ็งๆครับก่อนที่จะออกเดินทางโดยใช้เรือแทนซึ่งผมก็ออกเดินทางวนไปเรื่อยๆครับแต่จู่ๆก็มีไอ้เข้ตัวหนึ่งเนี่ยมันขึ้นมานั่งบนเรือด้วยครับเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นมาได้ปรือนี่ซึ่งผมก็ไม่สนใจอะไรนะครับนะไม่แคร์น้องเนี่ยมันก็นั่งอยู่ตรงนั้นเลยครับซึ่งก็เหมือนเดิมเลยครับการเดินทางครั้งนี้เนี่ยไม่มีขี้แมวอะไรเลยนอกจากเอ้ยซีลาแคนตัวโคตรใหญ่อะดูดิแต่จู่ๆครับระหว่างที่ผมกำลังทะเลาะกับซีลาแคนเนี่ยทางซ้ายของผมครับก็มีสไปโนซอรัสโผล่ขึ้นมาประมาณ เชี่ยกี่ตัววะนั่นซึ่งก็นั่นแหละครับหนีดิคุณผู้ชมและระหว่างพายเรือกลับบ้านเนี่ยครับเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่ได้คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ <laughs> ขึ้นมาได้ไง <laughs> เอาเป็นว่าเราได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาแทนอัลเบอร์โตซอรัสแล้วครับกัดเจ็บซะด้วยตัวนี้หลังจากที่ออกเดินทางทั่วเกาะมาแล้วเนี่ยครับผมเนี่ยก็เปลี่ยนแผนมาเป็นการหาแร่แทนครับซึ่งคราวนี้เนี่ยก็ลงไปค่อนข้างลึกกว่าเก่าเลยแต่บอกไว้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยจบไม่สวยเว้ยคุณผู้ชมเลิก spoil สักทีดิไปอะไร spoil อยู่นั่นแหละเอาเป็นว่าผมก็เจอแร่ทั้ง iron gold แล้วก็ redstone เหมือนเดิมอ่ะเจอ diamond ด้วยเม็ดหนึ่งจนเวลาเนี่ยผ่านไปครับไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันลืมแล้วสุดท้ายก็เลยออกเดินทางกลับขึ้นมาครับผมเนี่ยก็ค่อนข้างพอใจกับแร่ที่ผมหามาได้ครับโดยการขุดดิ่งขึ้นมาเลยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโผล่ที่ไหนแต่พอผมกลับขึ้นมาเท่านั้นแหละครับผมก็ได้พบเจอเข้ากับวายร้ายตัวใหม่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าไทแรนโนซอรัสหรือสไปโนซอรัสซะอีกครับ <laughs>